ไปไหนไปบ้านหรือว่าไป
มาแล้วจ้าอีนั่นมาแล้ว
มาแล้วจ้า อีนั่นมาแล้วค่ะพี่น้องพากินยำรอบดึกค่ะพี่น้อง มีไข่แมงดา ไข่ปู ไข่ปลาหมึก แล้วก็ไข่เค็ม น้ำยำแซ่บๆบักม่วงกันเลิศ หลังจาก แต่งรถพี่น้อง เอ้ยไข่แมงดาไหม เลือกๆสวง แซ่บ ไข่ปลาหมึก เห็นไหม ไข่ปลาหมึก เด็ด บักม่วง น้ำยำผัก กิน ไข่ปูไข่ปู ใส่บักพริกอีกจักหน่อย
ลง story นี่ที่มันยกมาคือ ไอ้นี่ลงแมวเลย แมวลง
บักม่วง
ไม่จะกลับบ้านนะไม่จะกลับบ้านนะ ไม่กลับบ้าน
ไข่เค็มเนี่ย ใส่ผักหลายๆ เด็ดสุด รสน้ำยำ โอ้ย แซ่บช่วง แห้ง สุดยอด เขาเอ่นว่ายำหยังล่ะ ยำไข่บ่ ยำไข่รวมไข่ ช่วงขนาดค่ะ ใส่กับน้ำยำซีฟู้ดแซ่บๆ ใส่บักม่วงสมๆเข้าไปแบบอุ้ย ส่วงสมรสได้ต่อค่ะ แต่งรสได้ต่อเบิดขึ้น เมืองพุ่นแผ่นกล้องไปแผ่นกล้องไป นี่ เปลี่ยนดุมใหม่เปลี่ยนสีใหม่ใส่ล้อยางใหม่ๆเกาะถนนแน่นๆเอาไปแข่งกับเฮียต่ำเร็วๆนี้ ตามชมคลิปอย่าลืมกดติดตามแล้วคุณจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจะได้ดูว่าเฮียตั้มต้องแพ้นันทพร <laughs> แล้วพอกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปเฮ็ดรถต่อค่ะ เดี๋ยวจะเป็นเด็กแว้น สู่กับเฮียตั้มหำตรงบ้านบูจะแพ้บ้านแบ็คอย่างแน่นอนพี่น้อง <laughs> เสียงหัวเป็นตาสร้างขนาดบ๊ายบายค่ะ